สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องในที่ประชุมแล้วก็พี่น้องที่รับชมทางออนไลน์ด้วยนะครับ วันนี้แนะนำตัวพิธีกรน้องไอซ์นะครับ แนะนำตัวเองหน่อยดีไหมครับ
สวัสดีค่ะนลินรัตน์ศรีสุวรรณค่ะ ชื่อใหญ่ไอนะคะ รับใช้อยู่ทีมมีเดียค่ะ
ครับส่วนผมอาจารย์สุนทรสุขเสาววิมลหรืออาจารย์ปลานะครับ ครับน้องไอซ์วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ค่ะ เพราะช่วงนี้คือเทศกาลวันแม่ค่ะอาจารย์ปา
ครับ
ค่ะ ก็หัวข้อของเรานะคะคือ ในมุมมองของอาจารย์ปาค่ะ การที่คุณแม่สวมบทบาทเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณในครอบครัว มีความสำคัญยังไงบ้างคะ แล้วเราที่เป็นลูกจะช่วยคุณแม่ยังไงได้บ้างคะ
ครับในฐานะที่เป็นครอบครัวคริสเตียนถ้าเราใช้คำว่าสู่บทบาทฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็หมายถึงคริสเตียนแน่นอนนะครับแน่นอนครับคุณแม่ได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็มีลูกแล้วก็พยายามหนุนใจให้ลูกไปคริสตจักรนะครับไปนมัสการพระองค์คุณแม่ก็เป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงตั้งไว้คำว่าแม่เนี่ยไม่ใช่คำที่ ได้มาโดยการแต่งตั้ง แต่เป็นการได้มาโดยที่พระเจ้าให้ นะครับในการที่มีลูกและสิทธิอำนาจที่พระเจ้าประทานให้กับคุณแม่เพื่อจะดูแลลูกอบรมลูกในทางของพระเจ้านะครับอันนี้มีความสำคัญมากคุณแม่เป็นเหมือนกับผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่รักลูกและพยายามพาลูกไปอันนี้ผมพูดถึงในกรณีที่คุณแม่รู้จักกับพระเจ้าและคุณแม่นั้นเป็นคริสเตียนนะครับ
ค่ะ ในพระคัมภีร์อะค่ะอาจารย์ มีเรื่องคุณแม่ของท่านไหนบ้างคะที่สร้างแรงบันดาลใจให้อาจารย์แล้วเรื่องของคุณแม่ท่านนั้นนะคะสอนเราเกี่ยวกับความรักของแม่ยังไงบ้างคะ
ครับก็มีหลายท่านเลยนะครับท่านแรกก็คือนางมารีนะครับนางมารี พระเจ้าทรงเลือกผู้หญิงนะฮะให้เป็นแม่ โดยที่พระองค์ ทรงเห็นว่ามนุษย์คนแรกที่พระเจ้าสร้างคืออาดัมเนี่ยไม่ควรอยู่คนเดียวก็เลยสร้างผู้หญิงขึ้นมาให้เป็นภรรยาเป็นคู่พระธรรมแล้วก็ให้กำเนิดบุตรซึ่งจะมีหน้าที่เป็นคุณแม่ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ก็เลือกผู้หญิงที่พระเจ้าโปรดปรานและแน่นอนครับคนที่พระเจ้าเลือกพระองค์เลือกไม่ผิดนะพระองค์ก็เลือกนางมารีที่มีความรักพระเจ้าและมีความสัตย์ซื่อกับพระองค์นะครับและนางมารีเป็นผู้หญิงคุณแม่ตัวอย่างในพระคัมภีร์ที่ เธอได้ ยินยอมต่อพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแม้ว่าการเชื่อฟังพระเจ้าของนางมารีเนี่ยจะต้องเจอคำครหาเพราะว่าในยุคสมัยนั้นการที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์โดยไม่ผ่านการแต่งงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องความผิดร้ายแรงนะอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตได้แต่นางมารีเข้าใจนะครับแล้วตอนแรกคู่หมั้นของนางมารีก็คือโยเซฟเนี่ยก็คิดจะถอนหมั้น
ค่ะ
เสียลับๆนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ให้ทูตสวรรค์ไปบอกนะครับไปบอกกับโยเซฟให้เข้าใจสุดท้ายนางมารีก็ได้รับบทบาทความเป็นคุณแม่นะครับ ของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเยซูคริสต์เกิดจากหญิงพรหมจารีเพราะว่าพระองค์ไม่สามารถเกิดจากพงศ์พันธุ์ของ ผู้ชายที่เป็นพงศ์พันธุ์ที่มาจากอาดัมได้นะครับ
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์ปาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าค่ะอาจารย์ปามองว่าความรักของแม่ค่ะเหมือนความรักที่พระเจ้ามีให้ต่อเราไหมคะ
คำถามนี้ลึกซึ้งมากนะฮะขอบคุณมากครับ คุณแม่เนี่ย เมื่อเราคนแรกที่เราสัมผัส ในความเป็นมนุษย์นะครับ คือคุณแม่ ตั้งแต่ในท้องที่เราเป็นลูกนะครับพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงถักทอเราตั้งแต่ ในครรภ์มารดา ไม่ได้ครรภ์บิดานะครับบิดาไม่สามารถอุ้มท้องหรือให้กำเนิด ลูกได้แต่พระเจ้าเลือกมารดา ฉะนั้นมนุษย์คนแรกที่ลูกเราทุกคนที่เป็นลูก บุคคลคนแรกที่เราสัมผัสพี่น้องอย่าลืมนะครับ คือแม่ นะคือแม่แม่ ทำหน้าที่ของพระเจ้าตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้ว่ามีลูกก็คือ ดูแลเรื่องอาหาร อุ้มท้อง นะฮะตลอด9 เดือนที่แม่อุ้มท้องเราหรือลูกทุกคนเราทุกคนต้องมีแม่เราเกิดมาจาก กระบอกไม้ไผ่ไม่ได้นะครับเราต้องเกิดมาจากคุณแม่ ฉะนั้น คุณแม่ทำหน้าที่ของการให้เป็นผู้ที่ให้และเสียสละนะครับพระองค์คอย เหมือนกับพระเจ้าทรงปกป้องเราคุณแม่ก็คอยปกป้องเรา นะครับ คุณแม่จัดอาหารตั้งแต่ขณะที่เราอยู่ในท้องเนี่ย บางอย่างเนี่ยผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ย ของชอบบางอย่างกินไม่ได้นะครับภาษาชาวบ้านเรียกว่าแสลงต่อเด็กทารกในครรภ์เขาก็อดหรือต้องไปกินอะไรบางอย่างที่บำรุงร่างกายและ เคยมีการวิจัยนะฮะเอาน้ำหนักเพิ่มจนขนาดเด็กเนี่ยเขาบอกว่าเด็กผู้หญิงที่ตั้งครรภ์น้ำหนักจะเพิ่มขึ้น ทีละนิดทีละนิดไปถึงประมาณ10 กิโล นะฮะถ้าเราน้ำหนัก40เราจะแบกน้ำหนักอีก10 กิโล นั่นคือคุณแม่ที่เสียสละนะครับและเมื่อคลอดออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสิ้นสุดของการเสียสละนะครับแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่จะต้องดูแลลูกตัวเล็กๆอีกนานเลยนะครับคนที่ตื่นตลอดทุก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเพื่อมาให้นมลูกก็คือใครครับน้องไอ
แม่ค่ะ
คือคุณแม่นะครับฉะนั้นคุณแม่จึงเป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้าสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าในการที่เสียสละเลี้ยงดูปกป้อง นะครับแล้วก็ปลอบโยนเรา เมื่อเรานึกถึงเราตอนเล็กๆอย่านึกถึงตอนเราวัยรุ่นนะครับถ้าเรานึกถึงเราต้องนึกถึงตอนเล็กๆที่คุณแม่ดูแลเราเพราะว่าเริ่มพอเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็เริ่มไงฮะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า ผมก็เห็นว่าหลายวัยรุ่นหลายคนจะเริ่มมองว่าคุณแม่ล้าหลังว่าคุณแม่ไม่รู้เรื่องคุณแม่ไม่เข้าใจนะคุณแม่ต่างแล้วเราก็เป็นไงครับ
ห่างจากคุณแม่
ห่างจากคุณแม่ไป
ทะเลาะกันบ้างเลย
นะทะเลาะบ้างนะครับเพราะว่าเราจะเอาความคิดของเราเป็นหลักฉะนั้นเราต้องดูนะครับว่า คุณแม่เป็นเหมือน ลักษณะของพระเจ้า คือพระเจ้าเนี่ยอยากสร้างเมื่อคืนนี้ขณะที่ผมออกกำลังกายนะครับแล้วพระเจ้าก็พูดกับผมคำหนึ่งว่าพระเจ้าเนี่ย ต้องการสมาชิกเพิ่มในครอบครัว เหมือนกับคุณแม่เนี่ยเมื่อมีลูกคุณแม่ดีใจเพราะว่าอะไรฮะได้สมาชิกเพิ่มแล้วรักใช่ไหมครับแล้วรักเรา นะ เด็กผมได้ยินเด็กวัยรุ่นหลายคนพูดว่า ให้ฉันเกิดมาทำไมนะฉันไม่อยากเกิดมานะแต่จริงๆแล้วนะครับเป็นความรักพระเจ้ารักมนุษย์พระองค์เนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วแต่พระองค์ให้เราพระองค์สร้างเราขึ้นมาเพื่อให้เราเป็นครอบครัวของพระเจ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกนะครับก็เพื่อจะมีสมาชิกเพิ่มและรับเราเป็นที่รักนะครับงั้นเราก็เป็นที่รักของพระเจ้าและเราก็เป็นที่รักของคุณแม่ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นบทบาทลักษณะที่เราสามารถสัมผัสพระคุณพระเจ้าได้ ส่วนหนึ่งมาจาก ชีวิตจริงนะฮะดูชีวิตของคุณแม่แต่คุณแม่ก็ไม่สมบูรณ์แต่พระเจ้าเนี่ยสมบูรณ์ครับ
อยากให้อาจารย์ปาช่วยเล่าประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่าบทเรียนที่มีค่าค่ะที่ได้รับจากคุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ครับ คุณแม่ผมเนี่ยผม ตั้งแต่จำความได้เนี่ยผม คนหนึ่งที่ผมรักมากที่สุดในโลกก็คือคุณแม่นะครับ คุณแม่เป็นคุณแม่ที่เกิดในยุค baby boomer นะครับแล้วท่านก็มีลูกนะครับเยอะนะคุณพ่อคุณแม่มีลูกเยอะนะครับแล้วคุณพ่อผมก็เสียตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ลูกคนเล็กน้องคนเล็กผมยังไม่อดนมเลยนะครับงั้นภาระทั้งหมดเนี่ย ตกไปอยู่ที่คุณแม่เป็นหลักนะครับคุณแม่ก็เลยต้องทำหน้าที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ซึ่งยากลำบากมากนะแต่ท่าน เสียสละนะครับเสียสละคุณแม่ผมเป็นผู้ที่รักลูกทุกคนนะครับแล้วก็ดูแลลูกทุกคนอย่างดีนะครับ ท่านไม่เคยใช้อารมณ์กับลูกนะครับท่านรักลูกแล้วก็สอนลูกในทางที่ดีนะเป็นผู้ที่อบรม เรื่องความสัตย์ซื่อเรื่องแล้วทำเป็นแบบอย่างด้วยนะฮะ เมื่อผมป่วยเนี่ยผมจำได้นะฮะแม่จะดูแลอย่างดีตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับพาไปหาหมอดูแลอย่างดีทำอาหารให้ทานข้าวต้มหรือป้อนยานะครับ จนผมวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ารักคุณแม่แล้วก็ เท่าที่ผมจำความได้ผมไม่เคยเถียงคุณแม่เลยนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าคุณแม่รักเรานะฮะผมจะไม่ทำให้คุณแม่เสียใจจะไม่เถียงคุณแม่แล้วก็ จะไม่ด่านะจะไม่ด่าคุณแม่หรือว่าพูดคำที่ เพราะเราไม่เห็นแม่ทำอย่างนั้นกับลูกๆนะครับแล้วผมก็ ประทับใจคุณแม่มากๆนะครับมีเรื่องเยอะถ้าจะเล่านะครับเล่าไม่หมดนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ใน ฐานะลูกอะค่ะอาจารย์ปานอกเหนือจากช่วงวันแม่แล้วค่ะเราควรดูแลแล้วก็ตอบแทนความรักของคุณแม่ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ครับเริ่มจากถ้าตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราได้รับสิ่งดีๆจากคุณแม่พระเจ้าให้คุณแม่มีลูกเพื่อให้เข้าใจว่า เวลาที่พระเจ้ารักเราเป็นยังไงและให้เราได้สัมผัสว่าพระเจ้าในฐานะที่เราเป็นลูกเนี่ยพระเจ้า รักเรายังไง นะครับ ในขณะที่เราเป็นคุณแม่มนุษย์ที่เป็นคุณแม่หรือเป็นคุณพ่อเนี่ยเราจะรู้ว่าความรู้สึกของพ่อแม่ รักลูกเนี่ยเป็นยังไงก็เหมือนกับพระเจ้ารักเราอย่างไร และในขณะเดียวกันที่เราเป็นลูกเราต้อง ตระหนักถึงพระคุณหรือความรักของพระเจ้าอย่ารับโดย ไม่เห็นคุณค่า นะฮะเหมือนกับที่เรารับไปเรื่อยๆนะแม่ทำอาหารเรากินจัดเสื้อผ้าให้เราดูแลเราหรือให้เงินเราเนี่ย เรามองเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาเคยชินเหมือนคนในโลกเนี่ยพระเจ้าให้อากาศให้อาหารให้น้ำให้ธรรมชาติที่สวยงามเขามองเป็นเรื่องอะไรฮะไม่มีคุณค่าอะไรไม่ได้ขอบคุณพระเจ้านั้นคริสเตียนเราต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วเราก็ต้องขอบคุณคุณแม่แม้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณแม่ทำให้เรานะครับนั่นคือท่าทีของลูกว่าเราต้องตระหนักว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งเราต้องให้เกียรติบิดามารดาพระคัมภีร์พูดชัดนะครับว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาแล้วเจ้าจะไปดีมาดีและมีชีวิตยืนยาวผมสังเกตนะครับคนที่เจริญรุ่งเรือง นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยคือคนที่ให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่คนที่รักแม่นะครับแล้วคำว่าให้เกียรติเนี่ยไม่ได้หมายถึงการ พูดเฉยๆแต่หมายถึงการทำนะครับปฏิบัติท่านเชื่อฟังท่านขณะที่เราเป็นวัยเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วเมื่อเราทำงาน นะฮะแล้วเราคุณแม่ก็แน่นอนครับคุณแม่เป็นมนุษย์ที่ก็ต้อง อายุเป็นไงฮะเพิ่มขึ้นร่างกายก็ถดถอยลงท่านก็ไม่สามารถ ทำงานได้ไม่มีรายได้เป็นหน้าที่ของลูกแล้วที่จะต้องเป็นไงฮะ
ค่ะ ดูแลแม่
ดูแลแม่เป็นหน้าที่เลยนะครับที่พระเจ้ากำหนดไว้ว่าจงให้เกียรติบิดามารดาและคำว่าเกียรติเนี่ยไม่ได้หมายถึงการชมหรือว่าการคาบแม่แต่หมายถึงการเลี้ยงดูนะครับนะให้คุณแม่ได้รับเกียรติผ่านเรางั้นคนที่เป็นลูกเมื่อ ทำงานได้อย่า นะใช้เงินแค่ตัวเอง นะครับพระเจ้าบอกให้เรานึกถึงคนที่เป็นคุณแม่ด้วยและอย่าทอดทิ้งท่าน ในเมื่อท่านอายุมากเราต้องไปไงฮะดูแลท่านลองนึกดูนะครับตอนเราเป็นทารกเนี่ยถ้าเราไม่มีแม่เป็นไงครับลำบากใช่ไหม
ลำบากค่ะ
นะเราคงอยู่วันนี้ไม่ได้นะคุณแม่ได้เสียสละทำสิ่งดีๆให้เรามากมายแต่เมื่อวันหนึ่งที่ท่านอายุมากนะครับ ผมเอง หลายปีแล้วนะครับที่ส่งเงินให้คุณแม่ใช้ตลอดเวลานะครับ ต้องการอะไรหรืออะไรเนี่ยเรา ดูแลนะครับดูแลคุณแม่นั่นเป็นเรื่องที่ดีที่เราต้องทำนะครับคริสเตียนต้องทำอย่าบอกว่าเราไม่มีพอพี่น้องมันอยู่ที่การจัดสรรงบประมาณการแบ่งไม่ใช่ถึงจำนวนนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย นะพระองค์ก็สามารถเพิ่มอะไรครับให้เรามี มากขึ้นได้นะครับ นะไอจะดูแลคุณแม่ใช่ไหมครับ
ดูแลค่ะ
เอเมนดีมากครับ
ค่ะคุณแม่บางคนนะคะอาจารย์กำลังท้อหรือว่าคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นแม่ได้ไม่ดีอาจารย์อยากจะให้กำลังใจหรือว่าแนะนำอะไรคุณแม่บ้างคะ
ครับ พระเจ้าให้ตะลันความสามารถสติปัญญา แต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับเราอย่าเปรียบเทียบในฐานะที่เราเป็นลูกนะฮะอย่าเปรียบเทียบ ผมไม่เคยเปรียบเทียบแม่ของผมกับคนอื่นเลย ไม่ว่าจะเรื่องการเงินเรื่องการศึกษานะผมภาคภูมิใจคุณแม่ผมจบป.4 แต่ผมภาคภูมิใจที่ท่านดูแลลูกได้อย่างดีนะครับ ไม่เคยดูถูกอาชีพของคุณแม่นะคุณแม่ผมเป็นแม่ค้า ค้าขายในตลาดนะครับ เราต้อง รู้ว่าพระเจ้าสร้างเราแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องการศึกษาอาชีพโอกาสแต่ละคนแต่ทุกคนถ้าทำในส่วนของตัวเองอย่างสุดกำลังความสามารถถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับถ้าผมจะยกตำแหน่ง ซุปเปอร์คุณแม่นะฮะให้รางวัลเนี่ยผมยกให้คุณแม่ผมและอีกท่านหนึ่งก็ยกให้กับคุณแม่เป้านะครับซึ่งท่านทำได้อย่างดียอดเยี่ยมฉะนั้นอย่าหนุนใจคุณแม่ทุกท่านท่าน ได้ตำแหน่งคุณแม่มาโดยพระเจ้าแต่งตั้งถ้าพระเจ้าไม่โปรดปรานท่านมีลูกไม่ได้นะครับ หลายคนพยายามมีลูกพยายามทำต่างๆเนี่ยก็ไม่มีนะแต่ว่าพระเจ้าประทานให้ท่านมีตำแหน่ง ของการเป็นคุณแม่นะครับท่านทำสุดกำลังของท่านขอให้ท่านมีกำลังใจและอย่าไปเปรียบนะครับกับคนอื่นโอ้ฉันไม่สามารถส่งลูกเรียนอินเตอร์ได้ฉันเป็นแม่ที่แย่ใช่ไหมครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ฉันไม่สามารถ เอาเงินให้ลูกใช้ได้เดือนละ 20,000 ฉันเป็นแม่ที่แย่ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ท่านให้ความรักท่านดูแลเขามาตั้งแต่เล็กๆนะครับท่านห่วงใยและโดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นคริสเตียน ท่านอธิษฐานเผื่อลูกคำอธิษฐานของคุณแม่เนี่ยมีพลังมากๆนะครับผมอยากหนุนใจคุณแม่อย่าท้อใจนะครับ อธิษฐานคุณแม่เนี่ยต้องแบกทั้งเรื่องตัวเองและเรื่องของใครครับ
ลูกค่ะ
ลูกและครอบครัวนะครับและครอบครัวบางครั้งต้องดูแล สามีด้วยอะไรด้วยมันคุณแม่มีภาระเยอะนะครับงั้นเราในฐานะที่เราเป็นลูกเราก็ต้องเข้าใจและรักคุณแม่นะครับเอารองเท้าของคุณแม่มาลองใส่ดูและขณะเดียวกันเราเป็นคุณแม่นะฮะก็อย่าท้อใจนะครับเรามีพระเจ้าที่เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราได้นะครับเราสามารถที่จะอธิษฐาน
ค่ะ
คริสเตียนทุกคนเราเชื่อว่ามีพระเจ้าที่สามารถช่วยเหลือเราได้งานของการเป็นแม่เนี่ย มันเป็นงานที่ไม่ได้จบภายใน5 โมงเย็นเริ่ม8 โมงเช้า5 โมงเย็นซะที่ไหนใช่ไหมฮะมันเป็นงานที่อยู่ในจิตสำนึกของความเป็นแม่ตลอดเวลาความห่วงใยที่แม่มีต่อลูกและความหวังดีที่แม่มีต่อลูกเนี่ยมัน24 ชั่วโมง นะครับ24 ชั่วโมงมันจะ หยุดได้ก็ต่อเมื่อ ธรรมชาติคือพระเจ้าให้เราหลับ แต่คุณแม่บางคนนั้นหลับก็ยังเอาอะไรฮะไปคิดจนกลายเป็นฝันนะครับกังวลนั้นผมอยากหนุนใจคุณแม่นะครับอย่ากังวลนะฮะไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินเรื่องการงานและที่สำคัญที่สุดคือเรื่องลูกเนี่ยไม่ต้องกังวลนะเรามีพระเจ้าเราฝากลูกไว้กับพระองค์นะครับพระเจ้าจะทรงโปรดดูแลลูกของเราเหมือนที่ดูแลเราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ จากมุมมองของอาจารย์ปาค่ะคำอธิษฐานที่ดีที่สุดที่เราควรจะอธิษฐานเผื่อคุณแม่คืออะไรคะ
ครับก็อธิษฐานให้ท่านเนี่ยเหนื่อยกับเราน้อยที่สุด <laughs> อันนี้พูดเล่น นะครับก็คือให้แม่เนี่ย มีสติปัญญา นะครับการดำเนินชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้านะครับแล้วก็ให้คุณแม่เรามีสติปัญญาให้คุณแม่รับการดูแลรับการปกป้องจากพระเจ้าให้คุณแม่ได้รับพระพรรับการอวยพรจากพระองค์นะครับให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าอะไรครับ สุภาพสตรีที่มีลูกเนี่ย นะจะต้องแบ่งสารอาหารแบ่งกระดูก นะครับเราสังเกตไหมทำไมผู้หญิงเนี่ยจึง คุณยายทั้งหลายเนี่ย เราสังเกตดูไหมคุณยายเนี่ยจะหลังค่อม น้องไอ้เคยสังเกตไหมครับ
เคยค่ะ
เคยแต่คุณตาเนี่ย
เพราะที่บ้านเป็นเยอะเลยค่ะ
ที่บ้านเป็นเยอะแล้วโดยเฉพาะรุ่น baby boomer เนี่ยนะ ฮะคุณยายพออายุเยอะหลังค่อมเพราะอะไรครับเพราะมวลกระดูกถูกแบ่งไว้ให้
ลูก
ลูกขณะที่ตั้งครรภ์คุณแม่ต้องแบ่งกระดูกแบ่งสารอาหารแม่เสียสละนะครับฉะนั้นเราก็ต้องดูแล อธิษฐานเพื่อสุขภาพของคุณแม่ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอธิษฐานเพื่อให้คุณแม่เนี่ยรู้จักพระเจ้ามากขึ้นถ้าคุณแม่ของเรานะอย่างผมเนี่ยก็มาเป็นคริสเตียนโดยที่คุณแม่ มาคนแรกในบ้านนะครับผมก็อธิษฐานเผื่อคุณแม่ผมให้รู้จักกับพระเจ้าให้ท่านได้สัมผัสความรักของพระเจ้านะครับให้ท่านได้รับความรอดนะครับแล้วก็ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้ท่านอย่ากังวล นะมนุษย์ทุกคนมีเรื่องกังวลหมดแหละนะครับไม่ว่าเราจะมีความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจเรามีตำแหน่งมีชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่แต่ความกังวลเนี่ยเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญและเป็นสิ่งที่ ศัตรูเนี่ยใช้มารซาตานใช้ให้คนเนี่ย เกิดความเครียดเกิดความกังวลในชีวิตมากเกินไปมันยิงศรเพลิงเข้ามาในความคิดงั้นเราอธิษฐานเผื่อให้คุณแม่เราเนี่ยมีสันติสุขมีความสุขอย่ากังวลไม่ว่าจะเรื่องลูกนะบางครั้งเลยไปถึงเรื่องหลานอีกต่างหากนะครับใช่ไหมครับ อันให้คุณแม่เนี่ย วางใจพระเจ้าให้คุณแม่มีเวลามาหาพระเจ้านะให้คุณแม่ได้ พักสงบวางใจในพระเจ้านะนั่นคือคำอธิษฐานที่ลูกมีต่อแม่เอเมนไหมครับ
ค่ะเอเมนค่ะ ค่ะก็คือมีคุณแม่บางคนนะคะที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นคุณแม่ที่ทำงานหนักมากเพื่อครอบครัว
อ๋อ
อาจารย์ปามี อะไรที่จะแบ่งปันหรือว่าให้กำลังใจคุณแม่ท่านนั้นไหมคะ
ครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะการที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มี2สาเหตุหนึ่งนะครับสามีหรือคุณพ่อเสียชีวิตนะฮะคุณแม่ก็ต้องดูแลเหมือนกับครอบครัวผมเนี่ยนะครับที่ขณะที่ผมยังเล็กอยู่แล้วน้องก็ยังไม่หย่านมเนี่ยคุณพ่อก็เสียนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เสียไปก่อนนะครับคุณแม่ก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งภาระทั้งหมดอยู่ที่คุณแม่ นะครับ ซึ่งไม่ง่ายเลยนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้านั้นอยู่ในยุคที่ เศรษฐกิจยังไม่รัดตัวเหมือนขนาดนี้นะฮะตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยการค้าขายการทำมาหากินมันยังง่ายนะครับ ผมจำได้ผมช่วยคุณแม่ค้าขายเนี่ยโอ้โหนับเงินไม่ทันนะครับขายดีมากช่วงเทศกาลนะฮะแล้วผมก็ชอบที่จะ
ค่ะ
ช่วยคุณแม่ขายของนะครับชอบที่จะช่วยคุณแม่ขายของนะฮะ ขายของแล้วก็ชอบมากตอนเก็บเงินและบางครั้งเนี่ยก็ยอมรับนะฮะจิกเงินคุณแม่ <laughs> เก็บใส่กระเป๋านะฮะแต่คุณแม่ก็รู้ท่านก็ไม่ว่าอะไรถือเป็นค่าแรงนะครับแต่เราคือมีความสุขนะฮะกับการได้ช่วยคุณแม่งั้น
ค่ะ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านต้องสอนลูกให้รู้จักเป็นไงครับช่วยเหลือครอบครัวนะอย่ารับเหมาเราต้องฝึกลูกเรานะครับ คุณแม่ผมเนี่ยฝึกผมให้ หุงข้าวทอดไข่ นะครับทำอาหารให้ซักผ้าเองให้รีดผ้าเองให้ดูแลตัวเองจัด ผมจบป.6 ไปเรียนม.1 หรือ คุณแม่ส่งผมไปเรียนแค่ชั้นประถม นอกนั้นผมติดต่อเรียนจนจบมหาวิทยาลัยเองนะคุณแม่คือเราฝึกให้ลูกช่วยตัวเองนั้นคุณแม่ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านอย่าเอาความรู้สึกต้องชดเชยลูกจนทำทุกอย่างให้ลูกนะครับหรือปรนเปรอลูกจนไม่ได้สอนพระคัมภีร์ไม่ได้ให้เรามีหน้าที่แค่รักเหมือนพระเจ้ารักเราแต่พระองค์ก็สอนเราด้วยนะครับเราสอนเราด้วยหนุนใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับว่า พระเจ้าเสริมกำลังท่านและให้ท่านมีกำลังนะครับที่จะ ดูแลลูกแล้วก็ฝึกลูกให้เก่งเหมือนท่านนะฮะงั้นการฝึกฝนลูกให้เก่งนะครับก็ต้องมีการคุยกันงั้น ในฐานะที่เราเป็นลูกนะเมื่อคุณแม่คุยกับเราเนี่ยให้เรามองดูว่าท่านพูดมาจากอะไรครับพูดมาจากความรักความห่วงใยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็อาจจะ ครอบครัวไปด้วยกันไม่ได้นะครับซึ่งก็มีเยอะขึ้นนะฮะอัตราส่วนของการหย่าร้างก็เยอะขึ้นงั้นลูกส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับคุณแม่
แม่ใช่
งั้นคุณแม่ก็ ท่านก็ อาจจะมีรักใหม่นะฮะแต่งงานใหม่เข้ามาแต่ถ้าที่เราเป็นลูกเราก็เป็นไงฮะเราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ว่า นะครับท่าน ก็ต้องการเพื่อนคู่คิดหรือต้องการคนที่มาร่วมในการดูแลและสร้างครอบครัวนะครับเพราะว่าคนเราอาจจะผิดพลาดได้เลือกผิดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีพระเจ้าเราก็จะสามารถขอพระเจ้านำเราตั้งแต่เริ่มต้นที่เราจะไม่เลือกผิดเอเมนไหมครับ
เอเมนค่ะ
เอเมนถ้าน้องไอโตขึ้นจะมีครอบครัวก็ต้องขอการทรงนำจากพระเจ้านะครับ
ได้ค่ะ
นะฮะเลือกคู่เลือกเพื่อเราจะได้ นะครับอยู่กันไปตลอดนะครับ
ค่ะ
งั้นหนุนใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านเป็นผู้ที่ ทำหน้าที่สองเท่านะครับ เป็นทั้งคุณแม่และคุณพ่อในเวลาเดียวกัน ท่านต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดกำลังเลยละครับ
ค่ะ
นะวิธีที่เราจะผ่านไปได้ก็คือพึ่งพาพระเจ้าอธิษฐาน พระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์พร้อมจะช่วยเหลือเราเสมอนะครับ
ค่ะ ก็สมมติว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งอะค่ะอาจารย์ปากำลังสอนให้ลูกรักพระเจ้าอะค่ะอาจารย์ปาคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณแม่ควรเน้นย้ำให้ลูกค่ะ
คุณแม่จับลูกทำไปด้วยกันนะพาลูกมาอธิษฐานด้วยกันนะครับแล้วก็สอนว่าลูกอธิษฐานคืออะไรนะครับพระเจ้าคือใครสอนพระคัมภีร์ครูคนแรก สำหรับลูกก็คือแม่ นะครับ ไม่เพียงแต่สอนเรื่องทางพระเจ้าเท่านั้นสอนเรื่องการใช้ชีวิตนะครับแม่ สอนเราจับช้อนนะฮะสอนเรากินอาหารแม่ผมสอนผมจับตะเกียบ ผมจำได้เลยนะฮะ อยู่ที่บ้านจะคีบลูกชิ้นไม่เคยคีบได้เลยตอนเด็กๆเป็นไงฮะมันจะเด้งดึงปึ๊บปึ๊บมือเพราะมือเราเล็กเราจับตะเกียบไม่ได้ผมก็ใช้วิธีการเป็นไงฮะ
<laughs> หล่น จิ้ม <laughs> ตอนเด็กๆก็เป็นค่ะ
จิ้ม <laughs> นะจิ้ม เด็กจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับนะเขาก็สอนเราสอนทุกเรื่องสอนเราเขียนหนังสือนะครับคุณพ่อด้วยนะฮะไม่ใช่คุณแม่อย่างเดียวคุณพ่อสอนด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคนที่ใช้ไม้เรียวส่วนใหญ่เป็นคุณพ่อนะแต่ผมก็รักคุณพ่อนะฮะ
คุณแม่
แต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากอ้อนนะครับฉะนั้น คุณแม่ต้องให้ความรักแล้วก็แต่บางครั้งเนี่ย เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะก็ท่านก็อาจจะต้องทำหน้าที่ถือไม้เรียวด้วยเหมือนกันแต่ผมเข้าใจว่าเด็กยุคนี้อาจจะไม่ได้ใช้ไม้เรียวแล้วนะรุ่นผมนี่ไม้เรียวนี่อยู่ที่บ้านเสียบไว้ตลอดนะฮะถ้าดื้อนี่ก็
ยุคหนูยังทันนะคะอาจารย์
ทันอยู่ใช่ไหม
<laughs> ทันค่ะ
เพราะมีไม่เชยนะการใช้ไม้เรียวเป็นเรื่องที่ดีเพราะเด็กเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง เด็กเนี่ยนะเด็กเล็กๆเนี่ยแก้วกาแฟร้อนๆเนี่ยเขาจะเอาไงฮะเอานิ้วไปจุ่ม นะฮะ
อืมค่ะ
ปลั๊กไฟอยู่เนี่ย นะฮะเขาจะเอานิ้วไปเอาถือช้อนส้อมเล็กๆไปจิ้ม เรื่องบางเรื่องมันทำได้ครั้งเดียวแล้วตายเลยนะครับการเอาช้อนส้อมไปจิ้มปลั๊กไฟนี่
ค่ะ
มันไม่มีโอกาสมาแก้ตัวนะ
ใช่
ตายเลยนะครับจิ้มเข้าไปนี่ไฟดูดเด็กก็ตายเลยงั้นบางครั้งพ่อแม่ตี อย่า เอา อะไรไปจิ้มปลั๊กไฟ เด็กไม่รู้ไงว่าถ้าจิ้มปลั๊กไฟแล้วเป็นไงฮะ
ดูเด็กไม่รู้ใช่
จะไฟจะดูดจะช็อตตายนะเด็กก็เจ็บแล้วเขาก็เรียนรู้ว่าอ๋อห้ามทำอย่างนี้เพราะอันตรายอันนี้มันร้อนนะครับมันร้อนนะฮะ
ไม่ได้
อะไรประมาณนี้เป็นต้นงั้นการใช้ไม้เรียว ตีให้เด็กรู้สึกตัว นะฮะการตีเนี่ยทำให้เรารู้สึกตัวเพื่อเรา ตื่นจากการ เข้าใจผิด คิดว่าไอ้เนี่ยมันจิ้มได้
ค่ะ
ของร้อนจับได้เราจะได้รู้นะฮะงั้น ไม้เรียวก็จะขับไล่ความไม่เข้าใจของเด็กออกไปให้เกิดความเข้าใจนะครับ นั่นคือสิ่งที่ อยากหนุนใจนะครับ
ค่ะถ้าหนูจะให้อาจารย์ปาสรุปความหมายของคำว่าแม่ค่ะในคำเดียวอาจารย์ปาคิดว่ามันคือคำว่าอะไรคะแล้วทำไมอาจารย์ปาถึงคิดว่าคำนั้นคือความหมายของคำว่าแม่ค่ะ
คำว่าแม่นะครับ พี่น้องคำว่าแม่เนี่ยเป็นภาษาธรรมชาติ คนไทยคนเขมร นะเรียก แม่ว่าแม่ นะครับ คนจีนเรียกมา คน ฝรั่งเรียกมัม มาเธอนะครับ มา แม่ แม่ มัมมัม เวลารู้หิวเป็นไงฮะ มัมมัมเป็นภาษาที่เกิดมาโดยธรรมชาติเด็กก็จะมัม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 แม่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 มัมมัม แม่ ถ้าภาษาเดนมาร์กก็มัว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  คือคำว่าแม่นั้นคำว่าแม่ เป็นคำที่ถ้าผมจะนิยามคำว่าแม่เนี่ย คือคำที่ลูกร้องหาเป็นคนแรก เป็นคนแรกที่ลูกนึกถึง เป็นความรักแรกที่ลูกต้องการ เป็นความรู้สึกปลอดภัยเป็นความรู้สึกอิ่ม นะครับอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งความอบอุ่น นะอย่างมันมีเพลงว่าใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกร่ำร้องนั้นเพราะต้องการ ไออุ่นนะ ร้องแวขึ้นมานะครับแม่ก็เป็นไงฮะอุ้มลูกมา ลูกหิวเด็กนะร้องด้วยสองสาเหตุเท่านั้นแหละนะครับหนึ่งคือหิวนมนะเพราะเด็กต้องกินนมทุกๆ3ชั่วโมงร่างกายเวลาพัฒนาและน้ำนมที่ดีที่สุดนะฮะไม่ใช่นมวัวไม่ใช่นมควาย
หิว นมแม่
ไม่ใช่นมหมูนะครับ เราคงไม่กินนมหมูนะแต่นมที่ดีที่สุดคือนมอะไรครับ
นมแม่ค่ะ
นมมนุษย์คือนมแม่นะครับลูกมนุษย์ก็ต้องกินนมมนุษย์นะครับงั้นนมแม่เนี่ยมีสิ่งดีมากมายนะครับ ที่มีทั้งภูมิต้านทานนะฮะมีทั้งสารอาหารที่เหมาะกับลูกและขณะที่ให้นมลูกเนี่ยลูกก็มีความสัมผัสความรักและอบอุ่นฉะนั้นนิยามคำว่าแม่คำเดียวสั้นๆรักนะครับแม่เป็นความรัก love นะครับแม่คือผู้ที่รักเรา นะครับรักที่ไม่เคยเปลี่ยน นะผู้หญิงผู้ชายจีบกันเป็นแฟนเนี่ยยังมีวันเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าเลิกไปแล้วเนี่ยก็เกลียดกันไปเลยส่วนใหญ่เป็นกลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นะก็เกลียดกันไปเลยแต่ แม่ จะรักเราไปตลอดชีวิต นะครับลูกบางคนไม่รู้นะครับงอนแม่นะครับลูกบางคนไม่รู้นะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าแม่รักน้องมากกว่าเรานะครับ อะไรๆก็ให้แบ่งน้องนะก็รู้สึกว่า น้อยใจแต่วันหนึ่งเขาจะรู้ว่า แม่คือคนที่รักเขามากที่สุด นะครับ
ค่ะ
คำว่าแม่คือความรัก
ค่ะ
เหมือนกับพระเจ้าคือความรัก
ค่ะ
โอเคครับ
หัวข้อนี้ก็หมดแล้วค่ะอยากให้อาจารย์ปาอธิษฐานปิดเผื่อพี่น้องหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็อยากอธิษฐานเผื่อคุณแม่เนื่องจากวันแม่นะครับขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้คุณแม่มีความสุขมีสติปัญญาและขอให้ลูกที่คุณแม่รักเนี่ย ได้รับพระพรมากกว่าที่คุณแม่ได้รับอีกเพราะว่าผมเชื่อว่า ถ้าพระเจ้าอวยพรลูกเนี่ยแม่รู้สึก ดีใจมากกว่าที่ตัวเองได้รับด้วยซ้ำไปนะครับ ลูกอิ่มแม่ก็อิ่มไปด้วยลูกสุขสบายแม่ก็ดีใจด้วยนะครับพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับวันแม่ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร คุณแม่ทุกคนในประเทศไทย และทั่วโลกนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ที่อยู่ในห้องประชุมและคุณแม่ที่รับชมทางออนไลน์หรือดูย้อนหลัง บทบาทสำคัญ ของคุณแม่ตำแหน่งคุณแม่ไม่ได้มาโดยมนุษย์แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้แต่งตั้งให้คุณแม่นั้นได้ทำหน้าที่สำคัญที่สุดคือการได้เป็นแม่ที่ดูแลลูกตั้งแต่ในครรภ์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้คุณแม่นั้นมีกำลังที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเต็มไปด้วยพระพรจากพระองค์และที่สำคัญที่สุดให้คุณแม่ทุกคนได้พบพระคุณความรักของพระเจ้าผู้ที่ทรงถักทอคุณแม่และผู้ที่เสริมกำลังคุณแม่ในการที่จะดูแลลูกได้อย่างดีลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
ใจพรครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องไอครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านแล้วก็ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางออนไลน์ครับ